ปิดตำนานอองลา สุดยอดนักสู้ MMA เมียนมา ปิดฉากเส้นทางอาชีพนักสู้ได้อย่างสวยสดงดงามสำหรับออง ลา เอ็น ซาง ยอดกำปั้นชาวเมียนมาที่ขึ้นชกไฟต์สุดท้ายในอาชีพด้วยวัย 40 ปี เอาชนะ TKO เหนือเซบาสเตียน คาเดสตัม คู่ต่อกรจากสวีเดนในยกที่ 2 ในการต่อสู้แบบผสมผสานหรือ MMA ในศึก ONE Fight Night 36 เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2025 ตลอดเวลา 20 ปี บนสังเวียนนักสู้ อองลา สร้างตำนานของตัวเองได้อย่างยิ่งใหญ่ หากนับเฉพาะใน ONE เขาปราบคู่ต่อสู้คว้าชัย 14 จาก 19 ไฟท์ที่ลงแข่งขัน คว้าเข็มขัดแชมป์โลก MMA ได้ถึง 2 รุ่น เริ่มจากมิดเดิลเวท ก่อนจะขยับไปซิลบัลลังก์รุ่นไลท์เฮฟวีเวท และได้รับการจารึกชื่อในประวัติศาสตร์ ว่าเป็นนักกีฬาเมียนมาคนแรกที่ได้ครองแชมป์โลก ONE ถึง 2 รุ่น ได้รับการยกย่องให้เป็นฮีโร่ของชาติ ผู้สร้างแรงบันดาลใจให้พี่น้องเมียนมาแม้ในช่วงที่ผ่านมาเขาจะคว้าความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ แต่การกรำศึกหนักตลอด 2 ทศวรรษทำให้เขาไม่อาจปฏิเสธได้ว่าร่างกายที่เคยสามารถรับอาวุธหนักซ้ำๆได้นั้นเริ่มถดถอยและไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนที่ทำให้เขาทำใจยอมรับว่าช่วงเวลาอันรุ่งโรจน์บนเส้นทางนี้ได้ผ่านไปแล้ว สำหรับออง ลา เอ็น ซาง เกิดที่เมียนมา ซึ่งเจ้าตัวถือเป็นนักกีฬาตัวยงตั้งแต่ยังเด็กเล่นกีฬาหลากหลายประเภท ก่อนย้ายไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกา ที่นั่นเขาได้ฝึกวิชาบราซิเลียนยิวยิตสูและศิลปะการต่อสู้แขนงอื่นๆ ในระหว่างที่ศึกษาวิทยาศาสตร์การเกษตรที่แอนดรูว์ยูนิเวอร์ซิตี้ในรัฐมิชิแกน ก่อนจะตกหลุมรักในศาสตร์ศิลปะการป้องกันตัวอย่างถอนไม่ขึ้น หลังจากเรียนจบอองลาได้เดินทางไปทั่วประเทศ เพื่อทำงานเป็นคนเลี้ยงผึ้งแต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ตัดสินใจอุทิศชีวิตตัวเองให้กับศิลปะการต่อสู้ และเริ่มต้นขึ้นสังเวียนอาชีพครั้งแรกในปี 2005 อองลาใช้เวลาไม่นานในการสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองโดยทักษะการ submission ที่โดดเด่น จนได้รับฉายาว่า The Burmese Python หรือเจ้างูหลามจากเมียนมา ตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่วงการนี้มากว่าทศวรรษผู้ต่อสู้ของเขาต้องพ่ายแพ้ด้วยการยุติการแข่งขันของกรรมการเสียส่วนใหญ่ แสดงถึงความสามารถของนักสู้รายนี้ได้เป็นอย่างดี เมื่อประสบความสำเร็จในการเปิดตัวบนเวที ONE Championship ในปี 2014 อองลาได้กลับมาเยือนเมียนมาในศึก ONE Union of Warriors ซึ่งการคว้าชัยในครั้งนั้นทำให้เขากลายเป็นฮีโร่ระดับชาติ ผู้คนต่างยกย่องและนำชีวิตของเขามาเป็นแรงบันดาลใจ ต่อมาในเดือนมิถุนายน 2017 ฮีโร่ชาวเมียนมารายนี้ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับประเทศโดยการคว้าแชมป์โลก ONE รุ่นมิดเดิลเวทก่อนจะคว้าเข็มขัดแชมป์โลกเส้นที่ 2 ในรุ่นเฮฟวีเวทมาครองได้อีกเส้นในปี 2018 และถือเป็นนักกีฬาเมียนมาคนแรกของประเทศที่ประสบความสำเร็จสูงสุดบนเวทีระดับโลก ในไฟต์อำลาสังเวียนของอองลาต้องเผชิญกับบททดสอบสุดท้ายจากเซบาสเตียน คาเดสตัม อดีตแชมป์โลก MMA รุ่นเวลเตอร์เวท เจ้าของสถิติชนะ 7 ไฟต์บนสังเวียน ONE และกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรงคว้าชัยชนะ 3 ไฟต์รวด ซึ่งเขาก็พร้อมจะขยับน้ำหนักขึ้นมาเปิดตัวในรุ่นมิดเดิลเวทเป็นครั้งแรก หวังสานต่อผลงานให้กลายเป็นชัยชนะ 4 ไฟต์ติดโดยการสยบเจ้าตำนานของรุ่นนี้ แต่สุดท้ายกลายเป็นออง ลา เอ็น ซางที่ขึ้นสังเวียนไฟต์อำลาและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไล่ตอนคู่แข่งเข้ามุมก่อนรัวอาวุธทั้งหมัดและเข่า จนคาเดสตัมร่วงลงไปกองกับพื้น กรรมการยุติการชกชูมือให้นักสู้ชาวเมียนมาเป็นฝ่ายชนะในทันที แม้อาชีพการชกบนสังเวียนของอองลาจะยุติไปแล้ว แต่ชีวิตจริงของเขากำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ และถูกวางแผนไว้เป็นอย่างดี โดยเขายืนยันว่าจะสานต่อความรักในกีฬา MMA ต่อไป ในรูปแบบยิมฝึก MMA ที่เขาก่อตั้งขึ้นภายใต้ชื่อ Python MMA ซึ่งมาจากฉายางูหลามพม่าของเขานั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของออง ลา เอ็น ซาง นักสู้ผู้เป็นดังฮีโร่ของชาวเมียนมา กับการประกาศศักดาคว้าแชมป์โลก MMA 1 ได้ถึง 2 รุ่น แม้จะประกาศอำลาสังเวียนอย่างเป็นทางการในวัย 40 ปี แต่ก็เหลือไว้ซึ่งประวัติศาสตร์อันน่าจดจำ